จะบอกว่าเป็นวันที่2ที่ไม่ได้กลิ่นแล้ว นะคะอันไม่ได้กลิ่นอะไรทั้งนั้นเมื่อเช้าทำกับข้าวคือแบบไม่มีกลิ่น
งั้นเดี๋ยวรอคุณหมอแจ้งผลอีกทีหนึ่งนะ
ได้ค่ะ
การติดเชื้อโควิดครับ
ฮัลโหล <laughs> ติดนะจ๊ะ โอ้ย บอกเมย์ก่อน
แจ็คพอตแตก
ดีใจด้วยนะที่ครั้งหนึ่ง
ครั้งหนึ่งในชีวิต วัยรุ่นโควิด
กูไม่อยากเป็นวัยรุ่นโควิด
ไม่อยากตามเทรนด์อะไรอีก
จะลงทะเบียน ไว้ก่อนไหม ถ้ามีเตียงมาทางเราจะโทรติดต่อไป
ตอนหนูเองมีโรคประจำตัวอะไรไหมนะ
ไม่มีค่ะ
อันนี้พี่ถามตามกรมควบคุมโรคเนาะ
ไม่
ตอนนี้ตั้งครรภ์อยู่ไหม
ไม่ค่ะ
ไม่เนาะแล้วฉีดวัคซีนหรือยังนะ
ฉีดแล้วค่ะ
ฉีดแล้ว
เมื่อเดือนมิถุนาค่ะวันที่
เป็นตอนไหน
มิถุนาค่ะ
วันที่เท่าไหร่
น่าจะ12นะคะ
2 มิถุนาเป็นตัวไหนหนูรู้ไหม
เป็นแอสตราค่ะ
แอสตรา
ฉีดที่บางซื่อค่ะสถานีกลางบางซื่อค่ะ
สถานีกลางบางซื่อตอนนี้ก็เรียนออนไลน์ใช่ไหม
ใช่ค่ะไม่ได้ออกไปไหน
โอเค ได้งั้นเดี๋ยวรอคุณหมอแจ้งผลอีกทีหนึ่งนะ
ได้ค่ะ
ค่ะดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เช้านี้นะคะก็คือวันที่กักตัววันที่เท่าไหร่แล้ว ไม่รู้เดี๋ยวไปนับก่อนแล้วก็นี่นะคะ ขนมเค้ก ของเราจะบอกว่า เป็นวันที่2ที่ไม่ได้กลิ่น แล้ว นะคะ หลังจากที่เราไปตรวจเมื่อวาน แต่ว่ายังอร่อย คือเนี่ย มันจะเข้าไปในจมูกแล้วเนี่ย มันหวานนะแต่คือไม่มีได้กลิ่นหวานไม่ได้กลิ่นอะไรทั้งนั้นเมื่อเช้าทำกับข้าวคือแบบไม่มีกลิ่น แต่แบบก็คือหวาน รู้แหละว่าหวานแต่ไม่มีแบบ กลิ่นหวานอะ พอเวลาดมไปปุ๊บแล้วมันจะเหมือนอยู่ตรงเนี้ย มันไม่เข้าอะรอผลนะคะวันนี้หลังจากที่ไปตรวจมาเมื่อวาน หวาน มันเป็นการทรมานตัวเองนะเนี่ย
การติดเชื้อโควิดครับ
ค่ะ
เฉยๆไข้ไม่มีน้ำมูกไม่มี
ไม่มีน้ำมูกค่ะปกติทุกอย่างแค่ไม่ได้กิน
ไม่ได้กินเฉยๆนะ
ค่ะ
โอเคครับ ถ้าอยู่คนเดียวก็ไม่ยากครับ ก็แนะนำให้กักตัวอยู่คนเดียวนะครับเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่ส่ง อาหารส่งที่วัดไข้ที่วัดอุณหภูมิไปให้อะครับ
ค่ะ ก็คือ
ครับ
ไม่ให้กักตัวอยู่ห้องใช่ไหมคะ
ครับคือถ้าสามารถกักตัวได้ในปัจจุบันไม่ต้องนอนโรงพยาบาลครับ
ได้ค่ะเพราะว่าอันนี้ก็คือแบบอยู่ห้อง
ครับแต่นี่ปัญหาเรื่องอาหารเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่ประสานงานว่าใครจะไปส่งอาหารให้เรายังไงดีครับ
มานานแล้ว ค่ะ
ครับ เดี๋ยวนี้สะดวกกว่าเดิมขึ้นเยอะครับ
ค่ะ
แต่ขอให้กักตัวอยู่นะครับอย่าออกไปเพ่นพ่านนะครับ
ค่ะ อันนี้ก็ไม่ได้ออกค่ะให้เพื่อนส่งข้าวค่ะให้เพื่อนส่งกับข้าวอะไรให้
เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่ส่งให้ด้วยครับ
ค่ะ
เดี๋ยวรอนิดนึงนะเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่ติดต่อไปพรุ่งนี้ครับ
ได้ค่ะได้ค่ะ
ครับครับผมครับ
ขอบคุณค่ะฮัลโหล
ว่าไงจ๊ะ
โทรมาแล้ว
ว่าไงจ๊ะ
<laughs> ติดนะจ๊ะ แต่เขาบอกว่าไม่เป็นไรถ้าเพราะว่ามันไม่มีอาการให้อยู่ห้องเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาจะเอาอะไรที่ตรวจวัดอะไรมาให้
กำไม่เบรก
โอ้ย กำลังออกกำลังกายเลยนะเนี่ยโห เขาเพิ่งโทรมาเมื่อกี้แหละ ก็ไม่ว่าไง
ไว้โทรไปเลย
ใช่เขาจะ เอายาเอาอะไรมาให้
ไม่เป็นไร เครียดไหม
ไม่รู้เต้นออกกำลังกายอยู่
ก็ดี มีปวดหัวก็กินยาพาราด้วย
จ้า
เอออย่าต้องก็แบบว่ากลัวยายความดันขึ้น เออไม่ต้องบอกหรอกยายแล้วเพราะว่าเออเดี๋ยวมันก็หายเพราะว่าตาเองมีภูมิต้านทาน ได้โทรไปที่สาแกไหม
ไม่ ยังเพิ่งเขาเพิ่งบอกมาเมื่อกี้เอง
ยังโอเคไม่เป็นไรเป็นไรว่าไงตัวเองอะรับได้ไหม
ได้
เออเรามันคนดวงแข็งไอ้ปามัน ว่าไงก็โอเคไหม
โอเค
ก็โอเค
จ้า
อันนี้แหละไม่ต้องเครียดนะ
จ้า จ้า
เพราะถ้าใครเครียดเดี๋ยวมันจะอันนั้นเรามันจะขี่เรา เราต้องขี่มัน
จ้า แม่นั่นแหละจะเครียด
ไม่เป็นห่วงเนาะอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ย บอกพี่ป้อมยัง
ยังแต่ก็บอกกันแล้วว่าไปตรวจอ่ะ
ส่งของมาให้กินด้วยบอกพี่ป้อมด้วย
<laughs>
นี่อะไรเนาะ
จ้า
อาการอะไร และยังไงต่อเขาให้ไปรักษายังไงอะไรยังไง
เขาบอกว่าให้อยู่ที่ห้องนี่แหละครับแต่เขาจะส่งยามาให้แล้วพรุ่งนี้จะมีคนส่งยาแล้วก็เขาก็เลยบอกว่าเออถ้าเรื่องส่งข้าวอะไรอ่ะไม่เป็นไรก็ได้ค่ะแบบว่ามีเพื่อนส่งให้อยู่อะไรอย่างนี้เขาเลยว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวจะมีคนส่งให้ด้วยข้าวอ่ะแล้วก็เดี๋ยวจะมีคนส่งยากับที่ตรวจอะไรไม่รู้ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้อ่ะจะมีคนพรุ่งนี้จะมีคนโทรมา
กล่องละล้านกล่อง
ว่าให้เอายาอะไรนั่นแหละ ตามนั้น บอกเมย์ก่อน
คือเขาไม่ให้ออกไปไหนเลยใช่ไหมให้เขาจะส่งข้าว
ใช่ กูก็เลยบอกว่ากูไม่ได้ออกไปไหนอยู่แล้ว
ออกไม่ได้
มึงจะให้เพื่อนออกไม่ได้สัตว์
นั่นแหละที่กูหมายความว่าเขาจะส่งที่กูสงสัย
ใช่ใช่เขาส่งให้ถึงหน้าห้องออฟ โอ้ย แจ็คพอตแตก
เขาเรียกอะไรเอ่ย
เออมันติด ได้ยังไง
โอ้
ทำไม
ต้องมาจากไอ้นั่นแน่เลยโบ ไอ้นกพิราบที่มันมาเกาะหน้าต่าง
ปวดหัวแล้วอะ
ไม่ต้องเครียดนะเม
นี่เขาเรียกอะไรนะผู้ป่วย number one
การสปอร์ตบอลโมก็เนี่ยว่ะ
ดีใจด้วยนะที่ครั้งหนึ่ง
โอ้
ทำไมสรุปโบเป็นเหรอ
เอ้า
เหลือเนี่ย
อยากกินด้วยไหมซีฟู้ดเดซู
ครั้งหนึ่งในชีวิต วัยรุ่นโควิด
วัยรุ่นโควิดอ่ะ
กูไม่อยากเป็นวัยรุ่นโควิด
<laughs>
ไม่อยากตามเทรนด์อะไร
กูไม่ชอบ
เทรนกำลังมาเลย
อ๋อไปตรวจที่ไหนมานะคะ
ที่โรงพยาบาลศิริราชค่ะ
อ๋อตรวจรพศิริราชแล้วน่าจะเป็น PCR เนาะ
อืม มันคืออะไร
ไม่แน่ใจ
มันคืออะไรคะ
มันจะมีวิธีการตรวจ วิธีการตรวจโควิดนะคะหลายวิธีเนาะ เราทางสระแก้วอะค่ะจะรับเฉพาะ ผลที่เป็น PCR ก็คือวิธีที่มันจะ เราจะขอดู อะไรนะ ไอใบแลบอะค่ะใบผลตรวจอะค่ะว่าเป็นชนิดไหน ค่ะแต่ถ้าเกิดแบบเป็นแบบเบื้องต้นอะเราจะยังไม่รับรักษา เราจะต้องให้มาตรวจคัดกรองใหม่อีกรอบนึงอะค่ะ
อ๋อ
จ้ะ
ค่ะ
ค่ะอันนี้น่าจะเป็น PCR เพราะตรวจรพโรงพยาบาลศิริราชเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวมีอาการอะไรไหมคะ
ตอนนี้แค่รู้สึกว่าจมูกไม่ได้กลิ่นค่ะอย่างเดียว
ไม่ได้กลิ่นเนาะจะไม่มีไข้ไม่มีอะไรนะคะมีโรคประจำตัวอะไรไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเนาะจ้า จะขออนุญาตแจ้งเบื้องต้นนะคะ ตอนนี้สถานการณ์ของจังหวัดบ้านเราอะเนาะเตียงรักษาคนไข้อะค่ะทั่วทั้งจังหวัดเลยตอนนี้ยังเต็มอยู่ จะลงทะเบียน ไว้ก่อนไหมถ้ามีเตียงมาทางเราจะโทรติดต่อไป หรือว่าจะ เอาไว้ก่อนคะ
ลงทะเบียนไว้ก่อนก็ได้ค่ะ
ค่ะรบกวนขอเบอร์ติดต่อค่ะ วันจันทร์สักช่วงประมาณนี้ก็ได้ค่ะรบกวนคนไข้โทรมาใหม่อีกทีนึงเนาะว่ามีเตียงไหมนะคะ
ได้ค่ะ
ค่ะถ้ายังไม่มีทางเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับไปเนาะ
ค่ะ
รบกวนคนไข้โทรมาสอบถามแล้วกันเนาะว่าเป็นวันๆไปนะคะ
ค่ะได้ค่ะ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ